ผู้โชคดีท่านต่อไปนะคะ คุณโบ 20 เดือน 6 2538 น้องโบ 20 เดือน 6 2538 น้องโบฟังนะ
อืม
น้องโบเนี่ยค่ะเหมือนกับที่ผ่านมาเชื่อใจคน น้องโบที่ผ่านมาเหมือนกับแบบโทษนะ คือเสียเงินให้กับความไว้วางใจ น้องโบชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกทุกข์ใจ ทุกข์ใจกับคน ทุกข์ใจกับความไว้วางใจ ทุกข์ใจกับทุกสิ่งจนวันนี้เนี่ยน้องโบหมดกำลังใจ
เย
หมด้แรงบันดาลใจกับการทำดีกับคน หมดแรงบันดาลใจกับทุกๆคนค่ะ น้องโบขาเดียนบอกแบบนี้นะ น้องโบจะมีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้น ฟังดีๆค่ะ ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่น้องโบจะมีโอกาสได้ลงเรียนบางอย่าง น้องโบฟังนะ 2538 ปีหน้าเป็นปีที่น้องโบจะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนในเรื่องของงาน ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ คนจะไม่ให้โอกาสหนูได้ทำสิ่งต่างๆ ที่มันแปลกใหม่ น้องโบแล้วปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่น้องโบตั้งตัวได้ ปีหน้าจะเป็นที่น้องโบจะเปลี่ยนทุกเรื่องราวทั้งหมด
นี่ เฮ้
แต่ปีเนี่ยไม่เป็นไรปล่อยผ่านเริ่มต้นใหม่ ปีหน้าจะเป็นปีของน้องโบ และน้องโบจะประสบความสำเร็จทุกอย่างค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง